สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะครับ แล้วก็เพื่อนๆทาง YouTube Channel นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอบอร์ด pwm IC ตองห้านะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดมินินะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ บอร์ดก็จะประกอบไปด้วย ตรงนี้จะเป็นจุดต่อสายนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ ขากลางเป็นกาว ขาล่างเป็นสัญญาณออกนะครับ เป็น output output จะออกทั้งบวกและลบนะครับ สลับกันไปนะครับ อันนี้จะเป็นตำแหน่ง แอล อี ดี แสดงสถานะนะครับ นี้ วี อาร์ ปรับค่าได้สองตัวนะครับ แบบทดรอบ อันนี้จะเป็น jumper นะครับ jumper สี่ step step ที่หนึ่งนี้นะครับ จะเริ่มต้นที่ความถี่หนึ่งเฮิรตซ์ถึงห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ เหมาะสำหรับทำไฟกระพริบนะครับ step ที่สอง jumper ชุดที่สองนะครับ ความถี่จะได้ห้าสิบเฮิรตซ์ถึงหนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ นี้ก็ยังเหมาะสำหรับไฟกระพริบอยู่นะครับ step ที่สาม จะเริ่มต้นที่หนึ่ง เค เฮิรตซ์ถึงสิบ เค เฮิรตซ์นะครับ เหมาะสำหรับไปขับมอเตอร์นะครับ ปรับรอบ ปรับอะไรนะครับ ปรับความเร็ว แล้วก็ driver แอล อี ดี นะครับ หรือจะไปทำวงจร switching นะครับ ดี ซี to ดี ซี ดี ซี to เอ ซี นะครับ step ที่สี่ ความถี่ สิบ กิโลเฮิรตซ์ถึง สองร้อย กิโลเฮิรตซ์นะครับ เหมาะสำหรับทำ switching นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี to ดี ซี หรือ ดี ซี to เอ ซี นะครับ เอาดูบอร์ดที่ผมทำแล้วนะครับ นี่ผมจะทำเป็นตัวนี้นะครับ เจ้า วี อาร์ ตัวนี้ สองตัวนี้นะครับ สิบ เค นะครับ ผมเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ เป็นตัวใหญ่นะครับ สิบ เค เพราะผมใช้ปรับหยาบนะครับ ไม่ได้ปรับละเอียด แล้วก็สเปคเขานะครับ แรงดันไฟเลี้ยงวงจรใน Data Sheet เขาระบุไว้ว่า ห้าถึง สิบห้า โวลต์นะครับ แต่ต่อใช้งานจริงๆนะครับ ได้แค่ เก้า โวลต์นะครับ ห้าสิบสอง โวลต์ ไอ ซี พีชีพนะครับ ฆ่าตัวตายระเบิด ปุ๊บ อันนี้จะเป็น ไอ ซี Regulate นะครับ เบอร์ เจ็ดแปดศูนย์เก้า นะครับ ถ้าหันหน้าเข้าหาตัวขาแรกซ้ายมือนะครับ จะเป็นไฟเข้านะครับ ซึ่งเจ้า ไอ ซี ตัวนี้สามารถทนแรงดันได้สูงสุดถึง สามสิบ โวลต์นะครับ ขากลางเป็นกาวนะครับ ขาขวาสุดเป็นไฟออก เก้า โวลต์นะครับ แล้วก็มี C อีกตัวหนึ่งนะครับ ต่อครอบ output ไว้นะครับ เป็น C filter นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็น output นะครับ ซึ่งออกทั้งบวกทั้งลบ ตรงกลางเป็นกาว ขวามือสุดเป็นไฟบวกเก้าโวลต์เข้านะครับ เรามาจ่ายแรงดันเข้ากันนะครับ แรงดันที่ผมป้อนจะ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ นะครับ สิบเจ็ด โวลต์กว่าๆนิดนึงนะครับ แรงดันที่ใช้ป้อนนะครับ โหลด เรามาลองวัดแรงดันที่ออกมาจาก ไอ ซี Regulate นะครับ ฮะ เก้าจุดสอง โวลต์นะครับ เมื่อจ่ายไฟนะครับ บอร์ดก็จะเริ่มทำงานนะครับ สังเกตจาก แอล อี ดี นะครับ ส่วน วี อาร์ นะครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ จะเป็นปรับ Beauty นะครับ ตัวนี้ปรับความถี่นะครับ สองตัวนี้สัมพันธ์กันนะครับ ถ้ามีการปรับความถี่ก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าปรับ Beauty ก็อุปกรณ์อีกตัวนึงนะครับ เป็น MOSFET นะครับ ในที่นี้ผมใช้ ไอ อาร์ เอฟ สามสองศูนย์ห้า นะครับ ห้าหันหน้าเข้าหาตัวนะครับ ขาแรกจะเป็นขา trig นะครับ ขากลางเป็นเอา ขาริมขวานี่นะครับ ริมขวานี่จะเป็น ไฟลบเข้านะครับ ป้อนไฟลบเข้า ผมต่อสายก่อนแป๊บหนึ่ง มือเป็น ขา trig นะครับ ใช้ อาร์ หนึ่ง เค นะครับ ต่อระหว่างขา trig กับ Output ของบอร์ด pwm นะครับ ครับ สีน้ำเงินต่อไฟลบนะครับ สีดำขากลางเป็น Output นะครับ ผมหาหลอดไฟก่อน โอเคนะครับ หลอดไฟข้างหนึ่งต่อไฟบวกไว้นะครับ ข้างหนึ่งต่อ Output ของ MOSFET นะครับ ขากลาง ก็ป้อนไฟบวกเข้าไปนะครับ นะครับ ท่านี้เราก็ทำไฟกระพริบได้แล้วครับ ปรับความเร็วได้ ปรับ
ซื้ออะไรเยอะเลยเนี่ย ซื้อผัก
ปรับความถี่ในการกระพริบได้นะครับ นี่ออฟ ปรับค่าเวลาได้นะครับ ว่าจะออนมากออนน้อย หรือว่า ออนน้อยออฟมากได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง เปลี่ยน step ความถี่นะครับ เป็น step ที่สองนะครับ เริ่มต้นที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง หนึ่ง กิโลเฮิรตซ์นะครับ ไฟเข้า ที่หลอดไฟนะครับจะสามารถปรับความสว่างได้นะครับ นะครับ สว่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าหรี่นะครับ ปิด ออฟ สเต็ปที่สามนะครับ
ก็เป็นห่วง ว่าเออ ไม่ไหว แล้วพรุ่งนี้ไปวัดหรือเปล่า แม่วันนั้นมาไปซื้อเซเว่นไม่เจอ เออเออ วันนี้แหละแม่ก็เป็นห่วงอยู่ก็ไม่อยากให้ไปทำแต่ให้ห่วงที่แม่หาเงิน อะไรวาง อะไรอะไรวาง
นะจะปรับความสว่างได้แต่จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถ้าใช้แบบทดรอบก็จะเนียนหน่อยนะครับ สเต็ปที่สี่ก็จะเหมือนกันนะครับ ผมหามอเตอร์มาลองดีกว่า
โทรหาก็เอออยู่ตรง แม่ก็เป็นห่วง อะไร อ่าเออ แล้วพรุ่งนี้ไปไหนป่ะอยู่อยู่บ้านทั้งวันใช่ไหม ฮะ เชื้อโรคมันเยอะอย่าออกไปเลย ไปแต่ เออ
มันจะปรับรอบมอเตอร์ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ งานสเต็ป หลอดไฟมอเตอร์นะครับ สเต็ปต่อไปนะครับ เป็นงานฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับ จะใช้งานยากนิดนึง ผมต่อผ่านแอมมิเตอร์นะครับ หาอะไรลองหน่อยมองไม่เห็น โอเค อืม อันนี้ อยู่ step สามนะครับ step ที่จะใช้ฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับความถี่ตอนนี้ประมาณ สี่ร้อย ห้าสิบ กว่าเฮิรตซ์นะครับ Duty หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองปรับดูนะครับ ครับอันนี้ปรับ Duty ความกว้างความแคบของคลื่นนะครับ ครับ ความถี่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับเพราะมันสัมพันธ์กัน ครับอันนี้ Duty เยอะ ครับ on เยอะ off น้อย อันนี้ก็จะ on เท่ากัน ครับ นี่ on เยอะ off น้อย ครับความห่างของคลื่นนะครับ ที่ใช้ฟื้นฟูเราจะใช้ Duty ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความถี่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ โอเคหนึ่งกิโลเฮิรตซ์ Duty ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคลื่นก็จะประมาณนี้นะครับซูมหน่อย ครับ นี้เราก็ ทำการชาร์จแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมคีบแบตเตอรี่ก่อน ครับ ถ้ากระแสมันสูงไปนะครับ อันนี้แบตเตอรี่มันไซส์เจ็ดแอมป์นะครับ มันก็ลดลงนะครับ โดยการใช้ Beauty ก็ได้นะครับ กระแสก็จะลดลงนะครับ กระแสจะค่อยๆลดลง ความถี่ก็จะสูงขึ้นนะครับ ความถี่สูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เราปรับสองตัวนี้นะครับ ช่วยในการชาร์จแบตนะครับ ผมเอาแบตอีกลูกดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อน มาแล้ว ถ้าแตะๆอย่างนี้นะครับ จะได้ยินเสียงความถี่นะครับ ตั้งไว้ หนึ่ง เค ก่อนนะครับ โอเค แล้วคีบอย่างนี้นะครับ ชาร์จไปจน แบตเต็มนะครับ เราก็ จะได้วงจรฟื้นฟูแบตเตอรี่แบบง่ายๆนะครับ โดยใช้เจ้าโมดูล pwm นะครับ โดยใช้ ไอ ซี ตองห้านะครับ ไปลองทำ วงจร dc to dc มั่ง ว่า จะใช้งานได้ไหม สำหรับ วงจร dc to dc นะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับ แกนความถี่สูงนะครับ อันนี้ผมพันขดไฟเข้า หกรอบนะครับ ตกรอบละสองโวลต์นะครับ Output ก็ตกรอบละสองโวลต์นะครับ เอ ซี นะครับ ก็คำนวณเอานะครับ ว่าเพื่อนๆจะใช้ เพิ่มขึ้นกี่โวลต์นะครับ พันสิบรอบก็ ยี่สิบโวลต์แล้วนะครับ พอรอบละสองโวลต์พันยี่สิบรอบก็สี่สิบโวลต์นะครับ คำนวณง่ายๆนะครับ Output นะครับ Output จะใช้ Output นะครับ ผมพันเป็นแบบสองขดนะครับ แล้วก็เอามาขนานกัน กันนะครับ ก็จะได้กระแสเพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ ถ้าไม่ขนานกันก็ เป็นศูนย์เอ้ยเป็น ไฟไฟนะครับ กาวไฟ นะครับ ก็จะเป็นไฟสามสายนะครับ ก็ ใช้ไดโอดฟาสนะครับ ไดโอดความถี่สูงสองตัวนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไฟบวกลบกาวนะครับ อันนี้ผมทำแค่ไฟบวกลบนะครับ สาธิตให้ดูก่อน อันนี้จะเป็นไดโอดที่ผมใช้จะเป็น เบอร์ สิบหก ซี สองศูนย์ ซี นะครับ เป็นแบบหันหน้าชนกันนะครับ เห็นไหมเอ่ย อ่าครับ นี้จะเป็นไฟ ซี เข้าสองข้างนะครับ ไฟบวกออกตรงกลางผ่าน C filter นะครับ นี้ไฟ ซี ขดที่หนึ่ง นี้ไฟ ซี ขดที่สอง นี้ tap center นะครับ เป็นกาวนะครับ นี้ฝั่งขดไฟเข้านะครับ มีสองขดนะครับ ขดหนึ่ง มีสองเส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะต่อกับไฟบวก อีกเส้นหนึ่งจะไปต่อไฟลบที่ออกมาจากมอสเฟตนะครับ เรามาลองต่อวงจรกันดูนะครับ นี้นะครับ อุปกรณ์ test dc to dc นะครับ กันเฟสตายนะครับ ก็ต่ออยู่ไฟบวกนะครับ นี้ผมป้อน แรงดันเข้า โหมด pwm เลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ความถี่หนึ่งกิโลเฮิรตซ์นะครับ ต้องสูงกว่านี้หน่อย เพราะว่าเราใช้แกนความถี่สูงนะครับ ผมปรับไปเป็น อ๋อ สเต็ปนี้ก็ใช้ได้ เดี๋ยวปรับความถี่สูงๆก่อน สิบ สิบสอง เค นะครับ ประมาณ สิบสอง เค นะครับ อันนี้ อันนี้ไฟลบนะครับ ไฟลบ จากชุด Rectify นะครับ อันนี้ไฟบวก เอามาดูกันนะครับว่าจะได้แรงดันประมาณเท่าไหร่ นะครับ ได้ไฟแล้วนะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับ เวลา ปรับเพื่อนๆไม่มีสโคปนะครับ ให้ปรับ หาตำแหน่งที่ ไฟที่เราต่อไว้นะครับ ระหว่างขั้วบวกกับแกนนะครับ ให้ไฟมัน อยู่ตำแหน่งที่กินกระแสน้อยสุดนะครับ คือไฟสว่างนิดเดียวนะครับ สโคปผมอ่านไม่ได้แล้วนะ ผมเปลี่ยนเครื่องวัดตัวใหม่ก่อน หลังจากเราได้ชุดแกนกับ Rectify ดี ซี ไฟตรงนะครับ เราก็จะได้เป็น Switching Power Supply นะครับ ไฟเข้า สิบสอง โวลต์ ออก สองร้อย บวกนิดๆนะครับ ก็จะให้แรงดัน Output นี่นะครับ สองร้อยสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ความถี่ หกสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับ สำหรับเจ้าแกนตัวนี้นะครับ วงจรนี้สามารถใช้เช็คแกนได้นะครับ โดยการปรับความถี่นะครับ ถ้าความถี่ไม่ตรงนะครับ มันจะมีกระแสตกค่อมหลอดไฟนะครับ ทำให้หลอดไฟสว่างนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ นะครับ อันนี้คือความถี่ไม่แมทกับแกนนะครับ จะกินกระแสสูงนะครับ ถ้าไม่ต่อผ่านหลอดไฟนะครับ เฟสอาจจะพังได้นะครับ เพราะว่าความถี่มันต่ำนะครับ ถ้าเราเร่งไปนะครับ ให้ความถี่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ ครับ ค่อยๆปรับหาไปนะครับ จนกว่าจะได้ความถี่ที่ถูกต้องนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าแกนแต่ละแกนเหมาะสมที่ความถี่เท่าไหร่นะครับ การเทสแกนแบบง่ายนะครับ ครับ จะเหมาะสมจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ เร่งให้สูงขึ้นมาอีกนะครับ ร้อยกว่าไหมครับ เร่งสูงเกินนะครับ แกนตอบสนองไม่ได้นะครับ ก็จะกินกระแสนะครับ หลอดไฟจะสว่าง ครับ อันนี้ใช้เทสแกนได้นะครับ ว่าแกนนี้เหมาะสมที่ความถี่เท่าไหร่นะครับ หรือจะทำเป็นวงจร ดี ซี to ดี ซี เลยก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ครับ ความถี่ของแกนอยู่ที่ หกสิบ กิโลเฮิรตซ์ถึง ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม ร้อยสิบสาม ร้อยสิบสาม ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเฮิรตซ์นะครับ เท่ากับว่าเจ้าแกนตัวนี้ตอบสนองความถี่ในช่วง หกสิบถึงหนึ่งร้อยสิบสาม กิโลเฮิรตซ์นะครับ ใช้งานได้นะครับ แรงดันไฟออกนะครับ สองร้อยสิบหก โวลต์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะจบคลิป แนะนำบอร์ด pwm นะครับ ไอ ซี ตองห้านะครับ สั่ง จากจีนนะครับ ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ